อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะตา
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
หยวกกล้วย
หยวกกล้วยเหรอ
อืม ให้ก็จะไก่เออ
<laughs> น้าหั่น หยวกกล้วยอันนี้ตาเอาให้หมูหรือว่าจะเอาให้ไก่กินเนี่ย
ให้ไก่กินนี่แหละ
แต่ว่าไก่มันมารุมสับไม่ได้ใช่ไหม
โอ้โหดู สับไม่ได้สับไก่ก็หัวขาดเลย
ไก่อยากกินเกินไป บอกไม่ได้หรอก บอกมันก็มาอยู่ดี
อืม
เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ได้กินแล้วเว้ย พวกเองได้กินกล้วยส่วนพวกข้าได้กินพวกเองนะเว้ย ดูไก่ เป็ดมันก็สนใจอ้ยากกินนะ
โอ ยหนอ
แต่เป็ดไม่อยากมาแย่งกับไก่ <laughs> นุ่นลูกไก่
ลบ จะมา
ลูกไก่อยู่ไกลๆ
ลบกัน
กินอิ่มกันหรือยังเนี่ยลูกไก่เนี่ยทำไมร้องเจ๊ยกเจ๊ยกเนี่ย ร้องนี่คือจะไปนอนแล้วหรือว่ายังกินไม่อิ่มฮะ
โอ้ยเนาะ
อืม
เจ้าว่าจะไหลเหรอ
อ่ามาแล้วปะ
ลบ
น้าบอกว่า
เสีย
ไก่ลุมเกินไป
เอ้ยลบ
หั่นไม่ได้เลย เอ
ลบ้
ย
ลบ
แล้วกูจะไล่ยังไงเอาขาไล่ก็พอ
อืมขาไล่เลย แม่
กล้องก็จะสั่นๆหน่อย <laughs> มีดเหมือนไม่คมเลยแต่
ไม่คมเลยเนี่ย
<laughs> เอ้ย เดี๋ยวพวกข้าก็ได้กินพวกเองแทนลัก ทุกคนมึนหัวไหม แค่นี้ก่อนนะ